สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสัมปอนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อนี้เราก็มีโอกาสพี่น้องเอ้ยมาที่บ้านครอบครัวลูกสี่พี่น้องเราก็มากับปู่พี่น้องปู่บอยเพิ่นก็เอาของมาให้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 น้องเต้าหั่นแหละแต่การน้องเต้าเพิ่นกำลังยังบ่อยู่เนาะพี่น้องเราก็มีโอกาสมาเมื่อนี้กับปู่บอยเพิ่น
มาตั้งแต่เออมึงเคยมาอยู่ก่อน
เคยมาแล้วมามามาแต่ตอนนั้น
เออ
บ่ทันเฮ็ดเฮือนเนาะ
อ่า
มาแต่บ่ทันเฮ็ดเฮือน อันนี้ก็คือ
เพื่อนเพื่อนเซ่นี่บ่
แม่น <laughs> นี่ก็พอลูกสี่พี่น้องเอ้ย
อ่านี่แหละอันนี้ก็เกี่ยมมาเฮ็ดครัวในทางนี้อ่าเทไปนำจากฝนตกนี่ก็เฮ็ดเก็บเกี่ยมมานำ
อื ม เออเพิ่นก็เทไปนำพี่น้องเอ้ย
พอ พอมันบ่เปื้อนอ่า
เทครัวเทหยังไปนำเฮ็ดคนเดียวบ่
ยับไปโลด
แค่คนเดียวค่อยๆเฮ็ดไป
เออคอยเฮ็ดคอยทำไปเนาะ
อ่าค่อยเฮ็ดค่อยทำไปรอยันฝนมาตกจักหน่อย
แม่นเดี๋ยว
อ่า
ได้ยินว่าแว่วๆพี่น้องเอ้ยว่า
ถ้าเบิ่งคือพายุสิเข้าแล้วเบิ่งอ่า
พ้นสิมาอยู่ได เฮาเบิ่งคือพายุสิมา
แม่นแม่นแต่ว่าพอมันบ่เปื้อนคันฝนตกก็พอได้
อื ม
ตั้งพื้นตั้งไฟใส่ได้แถวนี้ทางทางในมันก็บางที่มันก็ควันนำเนาะ
อันนี้บอลหนึ่งเข่าหนึ่งหน้าบ่นี่
อ่า หนึ่งเข้าหนึ่งหน้า
เออได้แล้วเนาะเฮือนก็ต่างแต่ว่าครัวบ่ทันได้เด้อเนาะ
ครัวเนาะนี่แหละใครว่าสิต่อมาทางนี้ละครัวเนาะ
ขออนุญาตเด้อ
อ่า
เราก็สิมารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง
เอออ่า
ก็อืมบ่าวขวัญก็มีโอกาสมาแต่ตอนผู้แลแต่ก็บ่เห็นเพิ่นช่วงน่ะได้ยินว่าเพิ่นไปหาขี้ซี่ว่าซั่น
เออเออไป
เพราะว่าช่วงนั้นเฮามันมาส่งของกับปู่บอยก็อยู่เฮือน
แม่นเนาะ
เฮือนเก่าฮะเฮือนที่มันเซ่หั้นนะพี่น้องคือพี่น้องเห็นหั่นแหละ
อ่าก็
เฮาก็มีโอกาสมาแต่เทื่อเดียวนั่นแหละ มาส่งของ
ไปหา หาอยู่หากินไป
แม่น
แต่ละมื้อแต่ละวันนั่นแหละเนาะ
แต่อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไปคนเดียวเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เออค่อยๆเฮ็ดไป อันนี้
คอยเฮ็ดคอยทำไปหั่นแหละ
อันนี้ก็ว่าให้มันต่ำกว่าเพราะว่ามองล่างถ้วยล่างชามว่ามันเต็มืเด้ให้มันไหลลงมานี่นี่ให้มันให้มันเป็นหันไว้
อ ม เออ
อันนี้เพื่อล่างล่างถ้วยล่าง
ให้มันน้ำไหลลงมาเนาะ
อืมก็ให้น้ำมันไหลลงทางนี้
เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
อ่าก็ให้น้ำไหลลงทางช่วงนี้เนาะอืมผมบอกให้มันเสมอกันทำเสมอกัน เดี๋ยวมันก็สิไหลไปทางนั้น
อืม
มันก็เทื่อล่างถ้วยก็ให้มันลงไปนี้เนาะมันสโลปลงมา
แต่มื้อนี้เพิ่นก็มีข่าวดีพี่น้องเอ้ยปู่เพิ่นเอาของมาให้แต่จักสิเป็นหยังก็ไปลุ้นนำกัน
เดี๋ยวจะเปิดว่า
แม่นเพราะว่า
อ่า คุณแรกก็ก็ว่าสิก็มาแต่พุ่นละพุ่นสักพุ่นละก็ครัวก็ก็ก็ทางนั่นแหละขั้นมาทางนี้แหละ
น้องเพิ่นกำลัง เออ
ก็มันมันคือสิกว้างแน่นะควันมันสิบ่อูดเอาเขาทางในปานใดเพิ่นว่า
อะไรพี่น้องเอ้ย
แม่บ้านเพิ่นว่าอันอันควันมันสิบ่อูดเอาเข้าปานใดเพิ่นว่า เพื่อว่าลางเทื่อก็ ล้างถ้วยล้างชามล้างลงให้นี่นะว่าครับ ดังก็เทื่อดังขึ้นดังไฟ
เฮ็ดทางหน้าสูงกว่าเฮ็ดทางนี้ต่ำกว่าเพราะว่าน้ำมันก็สิไหลลงมา
ช่วยละที่
ตามคลองบัด
ที่ไป
ความคิดมันก็ดีไปพี่น้องเอ้ย
มันบ่ค่อยมีดินเนาะมันเทมันก็เอาไปตามนั่นแหละ ดินมันก็หายาก
<laughs> แม่น
ทุกคน แท็กซี่ไปเอาดินไปแซวโลก
ช่วงแห่งช่วงอัน
เออช่วงหน้าให้หน้าหน้าเขาเจ้าดำหน้า
นี้โอ้ ยหน้าไห้หน้าหน้าทั้งหน้าไห้หน้าหน้าทั้งโควิด
เออมันบ่มีหม่องไปเอา
ระบาดโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เทก็
อะไรกันต่อ โอเค
อ้าว <laughs> ผู้น้องบ่นี่ <laughs> โอ้สมนาคือกันแท้นี่กับอ้าย ผู้อ้ายน่ะบัดนาคือปู่บอย <laughs> ขออนุญาตพี่น้องเอ้ยที่อยู่ที่นอนของเพิ่น
แม่ออกไปตลาดตลาดปฐมเพิ่นว่า
เอาไปกับใคร
เราก็ต้องขออนุญาต
ไปเขาพาไปก็ คือน้ำมันรถพระเจ้าพระเจ้าพาไป
หลังจากที่ชมบรรยากาศเราก็เข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย
สงบซึก
น้องเต่าพี่น้อง
ซึกเงียบ
<laughs> เพิ่นได้อิหยังใหม่อันนี้ ที่นอนใหม่กับผ้าขนหนู
เปิดเช้าที่นอนให้มันก็เมื่อย
และก็
เมื่อยอักละ
ผ้าห่มพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเพิ่นเพื่อเพิ่นสิขึ้นที่นอนได้ สบายดีป่ะลุงดูนาง ชื่อหยังน้อ ชื่อดาวพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องดาวผู้น้อยเด้ชื่อหยัง ฮะ ลุงบ่ น้องลุงน้องเตาน้องดาวน้องเดือนบ่ผู้เอื้อย เดือนพี่น้องเอ้ยก็ได้ ได้ ผ้าห่มก็สี่พื้นพี่น้องเอ้ยก็ครบคนเลย แล้วก็ผ้าแพรขนหนูก็สี่พื้นแล้วก็ที่นอน ให้น้องเตาก็ต้องขอบคุณเอื้อยหลายๆที่
บอกว่าหายได้ถึง
ฝากเงินมาซื้อให้เพิ่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีโอกาสดีที่ได้มา
ตรงนี้ไหนนะ
ดนๆได้มาเห็นเทื่อหนึ่งพี่น้อง
เรามันอยู่
ว่ามื้อนี้เราก็มีโอกาสได้มากับปู่บอยเพิ่นชวนมา
ต่อต่อพิษก็เลยบริเวณได้แล้วนะ
น้องเต้ากินข้าวกับหยังน้องเต้า ฮะ
เฮ้ยแต่มือได้อันนี้
เอ้ยว่า
อืมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หนาเพิ่นหั้นนะ <laughs> น้องลุงหั้นนะพี่น้อง น้องเตาพ่อน้องเตา <laughs> เพื่อสิขึ้นที่นอนได้ก็มันของง่ายๆพี่น้องเอ้ย
เดินแต่ขาเอา
จน
อุ้มลากมาจะสิวาได้ได้พี่น้องโอ้ยกูจะเมื่อย อืม จะมาหายสนั่น อยู่บ้านนี้
ย่านที่นอนว่าซั่น
แถวใกล้ๆนี่ย่านพี่น้องเขาสิว่าแพ้ขาตีลูกหลาน
ที่แทบ
แต่นั้นแต่แท้อุ้มมามาไว้นี่นี่ให้มานั่งเบิกลองเบิกว่า
เออ นี่พี่น้องเอ้ยอยากให้เพิ่นลองที่นอนว่ามันนุ่มส่ำใดเนาะพี่น้อง
อืม
อยากให้
บัดมือถือกันก็ถือได้มันก็บ่ปากบ่ตีบัดมือถือมาถือกันแล้ว
อยากให้ลองเบิ่ง อื ม
เออไอเห็ดยังมันก็เห็ดแต่ว่ามันบ่ว้าว
อืม
เออ บัดมือที่บ่ถือกันน่ะอืมเอาลงไป มีแต่ถอยหลังอย่างเดียว เบิก บักมึนขึ้น บักมึนขึ้นนี่ มึนขึ้น นี่เด้ เฮ้ย
มันก็นุ่มนะพี่น้องเอ้ย
นุ่มอยูเฉยโอ้ยนอนเลยแล้วแมลงเนาะ ขาดขนาด ฮัลโหลมีตัวเดียว คนมีแต่คน คนหกคน โอ้พัดลมกามีซ้ำมีซ้ำอันซ้ำใบให้ลูกกาลูกกับมาผ่าเด้อเอาออกมากับมาผ่าละพันเป็นสี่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 ออกเป็นหกสี่ อืมก็ไปวี่เอา ให้ผ่าพัดลมออกเป็นหกสี่ ถ้าบอกออกจากที่นอนอะไรนะ เพื่อมันกิ่งเกือบกิ่งเกือบบนมือบนเว้นอยู่
ได้นอนเป็นครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ที่ผ่านมากับหนาวๆอะไร
เนื้อมันกับเบิ่งดูพี่น้อง
ไปนอน
อ่าโต
อากาศพอดีพ่อแม่พี่น้อง
นุ่มนะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งมันบ่ว่าที่นอนตรงไหนน่ะ
เอ้ย มาโลให้ขึ้นไปนั่งที่นอนให้ขึ้นไปนั่งที่นอนกับโบนาง เราบิดเบือนบิดเบือนอยู่พากู
บ่ได้นั่งแล้วบาดนี้
เข้าบลูกซะ
บ่บ่ลุกซ้ำพี่น้องเอ้ย
มันกล่องผู้เด็กที่มันเลย อุ้ยผ้าห้อง
สงสัยฝนสิตกเด้อมื้อนี้ พาห้องแล้ว
ผ้าควันค่ะ
ไปออกไปชมข้างนอกกันพี่น้องเอ้ย พอลูกสี่เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้
ลามคือลองเบิ่งว่ามันสิไหล
มันกระไรขนาดมันกระไรลงมาพี่
เออให้มันไหลลงพุ่นละ
เจ็บปวดร่างปวดข้างในเนี่ย
ล้างพื้นพี่น้อง
นี่นะ
ทดสอบว่าน้ำมันสิไหลไปทิศทางใด
เอาทางที่ใกล้ไข่เอง
มัน
อะไร
มันเศษ ก็ล่างว่างนี่แหละ
หน้าหวังนี่มันก็หน้ามันก็ไล่มาที่เก่า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วค่อยกลับ
อ่าตกวัน มาแล้วมากำมาด้านข้าพืชมาแล้ว
อืมพี่น้อง บ่ออกจากที่นอนเลยบาดนี้สงสัยติดใจแล้วนี่ <laughs> เฮาก็สิบ่ไล่ห่างพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่แล้วก็สิได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องน้องหมวยเช่นเก่าเช่นเคยเฮาก็ขอบใจปู่เนาะเพิ่นที่เพิ่นพามามื้อนี้ มาส่งของให้ น้องเพิ่นค่ะจังได๋ก็ พบกันคลิปหน้าสบายดี